ในเขตเทศบาลเมืองหัวหินนะครับก็มีอยู่2ตำบลก็คือตำบลหนองแกและก็ตำบลหัวหินนะครับกินพื้นที่ตั้งแต่หมู่บ้านบ่อฝ้ายจนถึงหมู่บ้านเขาเต่าทางด้านทิศใต้นะครับก็ความยาวประมาณ22กิโลเมตรความกว้างประมาณ4กิโลเมตรครับหน้าที่นะครับเราก็ดำเนินการในเรื่องของเป็นปัญหาเร่งด่วนนะครับของพี่น้องประชาชนชาวหัวหินนะครับที่เดือดร้อนกันมากก็คือเรื่องของน้ำประปาและเรื่องของปัญหาการจราจร นะครับเราได้เร่งดำเนินการนะครับในงบประมาณปี55นะครับเร่งดำเนินการในเรื่องของกิจการประปานะครับเพื่อที่จะทำประปาเพิ่มให้กำลังการผลิตประปา500 คิวต่อชั่วโมงนะครับให้เพียงพอและก็สำหรับการอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวนะครับจะได้ใช้น้ำประปาอย่างสะอาดและมีคุณภาพ เรื่องของปัญหาจราจรนะครับเราเร่งดำเนินการในเรื่องของการเร่งด่วนเบื้องต้นนะครับคือการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับภาครัฐก็คือตำรวจแล้วก็อำเภอนะครับร่วมกับเทศบาลเมืองหัวหินโดยจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็เจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับลงพื้นที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ ประชาชนที่สัญจรไปมาเนี่ยได้ใช้รถใช้ถนนอย่าง ถูกต้องคือไม่จอดรถค้างนะครับบริเวณที่จราจรติดขัดครับ หัวหินเนี่ยนะครับนอกจากเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วยังเป็นเมืองที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์นะครับแทบทุกพระองค์ ก็จะมาพักอยู่ที่นี่และปัจจุบันนี้เนี่ยยังเป็นเมืองแห่งการศึกษาอีกนะครับเมื่อทุกอย่างมาบรรจบกันแล้วเนี่ยจะทำให้หัวหินเนี่ยเป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจดีเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวนักลงทุนก็จะมากันมากมาย เราก็ต้องเร่งดำเนินการในเรื่องของสาธารณูปโภคให้มารองรับให้ทันกับปริมาณคนที่เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับครับก็พี่น้องประชาชนชาวหัวหินก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะครับเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเนื่องจากว่าเป็น เมืองที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาโดยตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทำให้การเป็นแขกบ้านแขกเมืองของคนที่นี่เนี่ยนะครับติดนิสัยมาตั้งแต่สมัยก่อนมาจนถึงปัจจุบันนะครับทำให้เป็นผู้ที่พร้อมที่จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่ เคยเข้ามาแล้วนะครับในพื้นที่หัวหินก็คงจะทราบดีถึงตรงนี้นะครับเป็นเครื่องยืนยันว่าท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีก็น่าจะมีส่วนจากอัธยาศัยดีและจิตใจดีงามของชาวหัวหินนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ อาจจะไม่รู้จากหัวหินดีพอนะครับหัวหินก็เหมือนกับเมืองท่องเที่ยว ที่อื่นทั่วๆไปนะครับคิดว่า ถ้ารู้จักที่เที่ยวที่กินแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าหัวหินเนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คนนักท่องเที่ยวทั่วๆไป ได้ยินกันนะครับถ้ารู้กันให้มากขึ้นรู้กันให้ลึกก็จะรู้ว่ามีสิ่งที่เหมือนกับนักท่องเที่ยวทั่วๆไปที่ไปทุกๆเมืองที่เที่ยว มีนักท่องเที่ยวอยู่ครับก็หัวหินนะครับ ถ้าสมัยก่อนคนจะมาเที่ยวชายทะเลนะเพื่อมาดูหาดทรายแล้วก็ลงเล่นน้ำทะเลกันนะครับแต่สภาพปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยหัวหินเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนแล้วว่ามีความเจริญเข้ามามากเพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็ตามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเพลินวานนะครับสวนสีเซเคด้านะครับหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจแล้วก็แม้ทั้งตลาดโต้รุ่ง ก็เป็นจุดที่หลายๆคนที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมานะครับแม้ทั้งแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆก็คือชายหาดตะเกียบนะครับที่มีร้านอาหารที่มีอาหารทะเลสด บริเวณสะพานปลาก็จะมีร้านอาหารที่หลากหลายทำให้คนสามารถเลือกซื้อเลือกกินเลือกช็อปได้ตามความชอบใจได้หลากหลายเลยครับ ครับก็อยากฝากพี่น้องประชาชนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่ได้ฟังผมพูดในวันนี้นะครับก็อยากจะให้มองภาพหัวหินว่าหัวหินเนี่ยไม่ใช่เป็นเมืองของแพงอย่างที่ทุกท่านเข้าใจนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนให้มาเที่ยวนะครับจะได้รับความสะดวกความสบายนะครับความสงบที่หาจากที่ไหนก็ยากนะครับหัวหินเนี่ยเป็นจุดที่ใกล้กรุงเทพเดินทางประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับให้เข้ามาในพื้นที่หัวหินผมและทางผู้กำกับและคนที่รับผิดชอบตลอดจนทั้งผู้ว่าท่านนายอำเภอพร้อมที่จะเป็น ผู้ที่จะทำงานตรงนี้เพื่อรองรับ กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาจะสามารถการันตีได้เลยว่าท่านจะมาพักผ่อนอย่างสบายใจแล้วก็มีความสุขตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่พื้นที่หัวหินครับ